สนับสนุนโดยคูเดมอนชิลเย็นทนทานสวยนาน 15 ปี
สวัสดีค่ะ นุ้ยสุตาค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TNN Property มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการอสังหาริมทรัพย์ ดูรีวิวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆ รวมถึงติดตามเรื่องนวัตกรรมและการลงทุนในที่อยู่อาศัยกันด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเราพูดคุยกันถึงปัจจัยลบที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่มีกับตลาดอสังหาริมทรัพย์กันอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็มองว่ายังมีโอกาสใดอยู่บ้างที่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาพยายามปรับตัว แล้วก็ทำให้ตลาดนั้นฟื้นคืนกลับมานะคะ ทีนี้เราจะมองต่อเนื่องกันไปในถึงปีหน้า 2564 ค่ะว่าตลาดจะฟื้นกลับมาได้เร็วมากน้อยแค่ไหน มีปัจจัยอะไรรออยู่ มาติดตามกันได้ในช่วงที่ 2 กับแขกรับเชิญของเราค่ะ วันนี้นุชจะพามาชมโครงการคอนโดมิเนียมที่ถ่ายทอดแนวคิดในเรื่องความสุข และความสมดุลของการใช้ชีวิตค่ะ เป็นความสุขที่เกิดจากความเรียบง่าย กับสถานที่ที่เราสามารถปล่อยวางความเครียด และหลีกหนีความวุ่นวายลงได้ เพื่อจะได้ใช้เวลาพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ กับที่นี่ค่ะ โครงการ Maru ลาดพร้าว 15 จากบริษัท Major Development จำกัดมหาชนค่ะ สำหรับชื่อมารุนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แปลว่าวงกลม หรือว่าอีกนัยหนึ่งคือต้องการสื่อถึงความสมดุลในการใช้ชีวิต ดังนั้นเราจะเห็นการสอดแทรกสัญลักษณ์วงกลม ผ่านการตกแต่งส่วนต่างๆของโครงการค่ะ คุณผู้ชมคะเข้ามาภายในพื้นที่โครงการตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ เราจะเห็นพื้นที่สีเขียวนะคะ ซึ่งเป็น co-working forest ค่ะ ตรงนั้นสามารถที่จะใช้นั่งทำงานในบรรยากาศสบายๆ ร่มรื่นนะคะ ผ่านจุดด้านหน้ามาแล้วนะคะ ตรงเข้ามาผ่านที่จอดรถแล้วก็มายังด้านหลังของโครงการ ตรงนี้ก็เป็นสวนเหมือนกันนะคะ มีชื่อเรียกว่า Verdure Forest ค่ะ Verdure แปลว่าพื้นที่สีเขียวสวนสีเขียวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศค่ะไม่แปลกใจเลยที่จะร่มรื่นมากๆ ลูกบ้านที่มาใช้พื้นที่สวนนี้ก็จะได้นั่งผ่อนคลายในบรรยากาศสบายๆนะคะ ที่สำคัญสามารถพาลูกมาวิ่งเล่นค่ะ มีพื้นที่ให้กับเด็กๆ ได้ออกกำลังกันด้วย นอกจากนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ยังสามารถนำสัตว์เลี้ยงหมาแมวค่ะ มาวิ่งเล่นนะคะ ถือว่าเป็นการใช้เวลาหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันในพื้นที่นี้ได้ ด้านข้างตรงนี้นะคะเขายังใส่ใจในรายละเอียดค่ะ นั่นก็คือทำพื้นที่สำหรับการล้างจักรยานด้วยนะคะ เป็นการทำความสะอาดจักรยานจะอาบน้ำน้องหมาน้องแมวก็ได้ รวมไปถึงมีที่สูบล้อจักรยานค่ะ นี่แสดงถึงความใส่ใจถึงรายละเอียดของผู้ที่ทำโครงการนะคะ ถือว่าตรงกับคอนเซปต์ของการทำให้โครงการนี้เป็น Pet Friendly อย่างแท้จริงค่ะ เดินเข้ามาภายในอาคารนะคะ เมื่อเราเจอกับล็อบบี้ด้านหน้าแล้วค่ะ ซ้ายมือจะเป็น co-living space นะคะ ซึ่งพอเข้ามาแล้วให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบายมากๆ เพราะว่าเขามีเพดานที่สูงเลยทีเดียวค่ะ และบรรยากาศในนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาลขาว ให้ความรู้สึกที่อบอุ่น พื้นที่ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็น multifunction ที่ลูกบ้านสามารถมาใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์ รวมถึงมีบันไดวนที่นุ้ยเดินขึ้นมาผ่านตรงนี้นะคะ เพื่อเชื่อมต่อไปยัง co-working space ชั้น 2 อีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะนี่ขึ้นมาอยู่บนชั้น 24 แล้วค่ะ บนชั้นนี้เนี่ยเขาจัดพื้นที่พิเศษให้กับลูกบ้าน เรียกว่าเป็น Co-creation Space นะคะ ลูกบ้านสามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ ได้ จะมาทานอาหารมานั่งสังสรรค์กันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะทำครัวแบบใช้อุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ต้องแจ้งแล้วก็จองกับทางนิติบุคคลก่อนด้วยค่ะและที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในห้องนี้นะคะ นั่นก็คือบานเฟี้ยมกระจกใสตรงนี้ค่ะ เราจะสามารถเปิดได้ออกกว้างทั้งหมดนี้เลยนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับโซนที่เป็น outdoor เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมหรือว่าเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยจะสามารถรับลมนะคะ ลมธรรมชาติ แดดธรรมชาติได้ในวันที่อากาศดีด้วยค่ะ และส่วนที่เป็น Co-creation Space ตรงนี้นะคะ ยังเชื่อมต่ออยู่ติดกับสระว่ายน้ำด้วย ที่นี่เขามีสระว่ายน้ำถึง 3 สระนะคะ มีสระปรับอุณหภูมิค่ะ แล้วก็มีสระขนาดใหญ่ที่เป็น Half Olympic นะคะ ขณะนี้เนี่ยเราสามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างสบายๆ รวมถึงมีสระสำหรับเด็กด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นขึ้นมาว่ายน้ำกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ถัดจากสระว่ายน้ำด้านนอกที่เราพาชมไปนะคะ ก็จะมีฟิตเนสค่ะ เป็นห้องที่เขาจัดเตรียมอุปกรณ์ออกกำลังกายไว้ให้ ทุกๆ เครื่องจะหันหน้าออกด้านนอกอาคารนะคะ ให้เราสามารถออกกำลังกายไป แล้วก็ดูวิวมุมสูงด้านนอกไปด้วยค่ะ และติดกับห้องฟิตเนสก็ยังมีห้องโยคะด้วยนะคะ ใครชอบออกกำลังแบบมีเพื่อนนะคะ ออกเป็นคลาสเนี่ยเขาก็จัดเตรียมพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้ค่ะ พาคุณผู้ชมขึ้นมารับลมเย็นๆบน rooftop ของโครงการกันนะคะ ขึ้นมาบนนี้ค่ะจะเห็นการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านได้หลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าถ้าลูกบ้านท่านไหนนะคะ ชอบการเล่นดนตรี เขามีห้องที่เรียกว่าเป็น music box นะคะ สามารถมาซ้อมดนตรีมาร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆได้ค่ะ ส่วนลูกบ้านท่านไหนที่อยากจะทำบาร์บีคิวปิ้งย่างกินกันเป็นปาร์ตี้นะคะ เขาก็จัดสรรโซนที่เรียกว่าเป็นบาร์บีคิว Sunken Terrace ไว้ให้ค่ะยังไม่หมดนะคะ ใครที่ชอบดูหนังอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูแบบ outdoor มีโซนที่เรียกว่า outdoor theater เตรียมไว้ให้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ใครที่ชอบเล่นพูลค่ะ มีโต๊ะพูลนะคะที่เรียกว่าโซน outdoor pool table ค่ะ ไว้ให้บริการ และที่สำคัญค่ะ ลูกบ้านท่านไหนที่มีลูกเล็กนะคะ อยากจะพาลูกขึ้นมาด้วย แล้วไม่อยากให้ลูกนั้นต้องรอเวลาที่เราทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ เขาเตรียมพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น Kids Playground ไว้ให้เด็กๆค่ะ ส่วนใครบอกว่าขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรเลย อยากจะผ่อนคลายนั่งสบายๆ รับลมเย็นๆ แล้วก็มองเห็นต้นไม้เขียวๆ ให้ผ่อนคลายนะคะแนะนำมุมนี้เลยค่ะ เรียกว่า Relax Forest นะคะ มานั่งรับลมผ่อนคลายจากความเครียดค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ที่ขึ้นมา rooftop ที่นี่แล้วจะให้ความรู้สึกพิเศษ นี่เป็นความตั้งใจของโครงการนะคะ ที่จัดสรรพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างลงตัวตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านได้อย่างแท้จริงค่ะ สำหรับห้องพักของที่นี่เขาจะมี 2 รูปแบบหลักนะคะ แบบแรกค่ะเป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาด 30 และ 35 ตารางเมตรค่ะ ส่วนแบบที่ 2 นะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำอันนี้จะมีขนาด 50 และ 54 ตารางเมตร และ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 56 และ 60 ตารางเมตรค่ะ โครงการเนี่ยจะให้ในส่วนของประตูที่เป็น digital door lock จากเฮเฟเล่อีกด้วยนะคะ แล้วก็จะมี built-in ค่ะ ที่เป็นตู้เก็บของกับตู้ใส่รองเท้าด้านหน้าให้ค่ะ ขยับมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนครัวค่ะ ที่มีทั้งเตาไฟฟ้า มีอ่างล้างจาน แล้วก็เครื่องดูดควันเป็นระบบที่ดูดควันออกภายนอกอาคารนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นของแฟรงเคก็มอบให้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดกันกับโซนครัวนี้นะคะ เป็นโต๊ะทานข้าว ถัดไปเป็น living area ค่ะ และด้านขวามือก็จะเป็นโซนที่เป็นระเบียงนะคะ ความพิเศษก็คือเขาวางคอมเพรสเซอร์แบบที่หันหน้าออกนอกอาคาร เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้พื้นที่ด้านนอกระเบียงได้ โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนจะเข้ามาค่ะ พามาดูส่วนห้องน้ำกันบ้างนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีสุขภัณฑ์พื้นฐานให้นะคะ แบบที่จำเป็นเนี่ยมาให้ครบเลย แล้วก็ยังแยกส่วนเปียกส่วนแห้งด้วย เพราะฉะนั้นเข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงเลยค่ะ สำหรับห้องนอนที่ 2 นี้นะคะ ทางโครงการเขาบิวไว้เป็นห้องนอนที่วางเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่งไว้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานไปเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องดูหนังฟังเพลงก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วน Master Bedroom นี้นะคะจะมีความพิเศษนั่นก็คือมีกระจกแบบ Bay Window ค่ะ เป็นกระจกเข้ามุม เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นวิวด้านนอกได้แบบกว้างกว่ามุมมองปกตินะคะ ตอนนี้ค่ะทางโครงการเขาบิวให้เป็นที่นอนนะคะ เป็นเตียงขนาด 5 ฟุต แต่ว่าจริงๆแล้วพื้นที่เหลือเฟือเลยค่ะ ที่เราจะวางเตียงขนาด King Size หรือว่า 6 ฟุตได้ แล้วก็ยังมีการบิวตู้เสื้อผ้าไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะอ๋อแล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างนะคะ โครงการนี้ค่ะ ให้แอร์กับห้องขนาดนี้ถึง 3 ตัวด้วยกันค่ะ และตรงนี้ที่หนูยืนอยู่นะคะ คือโซน Stargazing Deck ค่ะ ที่อยู่บนชั้น Rooftop ชั้นสูงสุดของโครงการ Maru ลาดพร้าว 15 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการไฮไลท์ที่พาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้นะคะ ด้วยความโดดเด่นของทำเลที่ตั้งค่ะ เขาอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าวแค่เพียง 50 เมตรเท่านั้น เดินมาได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการนี้ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 3.78 ล้านบาทค่ะ เป็นโครงการที่มีห้องพักแบบ fully fitted ค่ะ และคิดราคาค่าส่วนกลางอยู่ที่ตารางเมตรละ 65 บาทนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจองช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นค่ะ นั่นก็คือมอบส่วนลดนะคะ พิเศษให้เลย หรือว่าจะเลือกเป็นรับส่วนลดพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ด้วยนะคะ สนใจมาดูกันได้ค่ะ ราคาเริ่มต้นจองอยู่ที่เพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ และจากการที่ได้เดินชมส่วนต่างๆของโครงการนี้มานะคะ เห็นชัดเจนเลยว่าที่นี่เขามีแนวคิดในการออกแบบที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของผู้อยู่อาศัยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะทำให้การใช้ชีวิตของลูกบ้าน อยู่ได้อย่างมีความสุขสะดวกสบาย แล้วก็สร้างความสมดุลในการอยู่อาศัยที่มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ขอต้อนรับสู่โลกอัจฉริยะกับอิชิตัน 5G
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TNN Property ค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการอสังหาริมทรัพย์ ไปดูรีวิวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆ รวมถึงดูนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตการอยู่อาศัยของเราให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ พบกันทุกวันอังคาร 14:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 ของ TNN Property นะคะ วันนี้นุ้ยจะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันถึงประเด็นภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์กันอีกสักครั้งหนึ่ง ส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเห็นว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็พยายามที่จะเร่งระบายสต็อกด้วย เพราะว่าการสร้างที่อยู่อาศัยที่จะเสร็จใหม่ก็จะเข้ามาเติมนะคะ ในส่วนของช่วงปลายปีแบบนี้อีกด้วย หลังจากนี้นะคะ กลยุทธ์การดำเนินงานผู้ประกอบการจะเป็นอย่างไรต่อ แล้วก็ภาพรวมในปี 64 นะคะ จะมีโอกาสฟื้นตัวกลับมาได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณอลิวัสสา พัฒนถาบุตร กรรมการผู้จัดการ CBRE ประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคุยกันในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้คุณอลิวัสสาเล่าให้เราฟังหน่อยว่าภาพรวมทั้งปี 63 นี้ค่ะ สั้นๆว่าเป็นยังไงบ้างตลอดทั้งปีเรามองภาพของตลาดอสังหาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีของโควิดนะคะซึ่งโควิดเนี่ยเราถือว่ามันเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติที่ไม่มีใครคาดเดาว่ามันจะเกิดขึ้นและเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนเหตุการณ์อื่นๆที่มันเคยเกิดวิกฤตมาเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
พอคาดเดาไม่ได้เนี่ย <clears throat> ความคิดของคนในการที่จะ forecast สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันไม่เท่ากันอันนี้คือความยากของปีนี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ถ้าเราพูดถึงตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ย ตอนต้นปีเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วในไซเคิลของมันเองแต่พอมันมาเจอโควิดเนี่ยมันเหมือนกับว่าซ้ำเข้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ปีเอาเป็นว่าเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยเงียบเพราะก็คือช่วงล็อกดาวน์นะคะเสร็จแล้วพอหลังจากช่วงล็อกดาวน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
<clears throat> พอพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยเราเห็นเหมือนกับเอ้ยมันจะฟื้นตัวหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆ
ค่ะ
developer รวมทั้งเราเองเนี่ยก็เห็นยอดขายที่มันกลับมาดีขึ้นแล้วดีขึ้นมากด้วยนะคะแต่จริงๆพอเราวิเคราะห์ลงไปลึกๆเนี่ยเราพบว่าไม่ใช่หรอกมันเป็น
ค่ะ
demand ที่เขาเรียกอั้นอยู่ เหมือนกับตอนโควิดไม่ได้ซื้อเขาจะซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็มาเจอโปรโมชั่นมาเจออะไรต่างๆก็เลยเกิดการซื้อขายที่เป็นระลอกใหญ่ขึ้นมาในช่วงของเดือน
ค่ะ
พฤษภานะคะปลายพฤษภาแล้วมามิถุนากรกฎานี่เห็นชัดเลย
ค่ะ
แต่พอสิงหา เอ๊ะทำไมมันไม่ดีอย่างเดือนที่ผ่านมาเหมือนกราฟมันไม่ได้พุ่งขึ้นต่อ
ค่ะ
มันก็จะเริ่มตกลงมา แล้วก็ค่อยๆลงค่อยๆลงแล้วก็คือนิ่งๆ
ค่ะ
นะคะก็คือ Quarter 3 quarter 4เนี่ยเริ่มเห็นชัดแล้วล่ะว่าปีนี้มันเป็นปีที่เราต้องยอมรับความจริงว่ามันซบเซา มันนิ่ง มันเฉื่อยนะคะ ก็ผู้ประกอบการหลาย ๆ คนเนี่ยก็พยายามจะปรับตัว ใครปรับตัวได้ก็มียอดไป ใครปรับตัวไม่ได้ แต่ยังมีสายป่านยาว ก็อยู่เฉย ๆ ถ้าใคร อาจจะปรับตัวไม่ได้เลย และสายป่านไม่ยาว ก็อาจจะเกิดการที่อาจจะต้องมีการ cut loss หรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นภาพของปีนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่าย เพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นของแต่ละผู้ประกอบการหรือแต่ละลูกค้าเนี่ยคือมันไม่เท่ากันเลย แล้วมันไม่เหมือนกับวิกฤตที่ถ้ามันเป็นวิกฤตการเงินเนี่ยเรามองเห็นภาพชัดเลยอ๋ออีก 3 ปีฟื้นตัวนะ เพราะว่ามันเป็นวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ แต่อย่างครั้งเนี้ยถ้าไปถาม 10 คนคำตอบก็จะไม่เหมือนกันในสิ่งที่เขามอง ค่ะ
ทีนี้ถ้าถามต่อเนื่องล่ะคะ มันเป็นอย่างนี้มาจนถึงปลายปีแล้วปีหน้าเรามองว่าโอกาสในการที่ตลาดจะฟื้นกลับมาเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนมันมีปัจจัยอะไรรอเราอยู่บ้าง
จริงๆ แล้วการฟื้นตัวเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันจะกลับมาฟื้นตัวเหมือนช่วงบูมนะคะ แต่เราก็เชื่อว่ามันก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ดีกว่าปีนี้ในปัจจัย 2-3 อย่างนะคะ อย่างแรกเลยเราเชื่อว่า developer หลายรายตอนนี้ยอมรับสภาพความเป็นจริงและพร้อมปรับตัว เขาก็เป็นกลุ่มแรกเลยที่จะทำให้ตลาดได้ฟื้นตัวก็คือว่าเขาอาจจะต้องมาดูพอร์ต ที่เขามีว่าโครงการไหน มันตรงกับ ตลาดตอนนี้ จะเร่งระบายจะขายโครงการนี้จะต้องตั้งราคายังไง จะต้องปรับยังไงนะคะ คือเชื่อว่าปัจจัยแรกคือการปรับตัวของ Developer ทำได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะช่วยเร่งระบายสต็อก อันนี้ก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยแล้วก็คนซื้อเองหลังจากดูสถานการณ์มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็อาจจะมองว่า ถ้าเรารอต่อไปเราอาจจะไม่ได้ราคาที่ดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้อย่างข่าวเรื่องวัคซีนก็เริ่มมาใช่ไหมคะหรือข่าวเรื่องสมมติว่ามีตลาดหุ้นก็เริ่มมีการปรับตัว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย investor หลายรายก็อาจจะคิดว่าตัดสินใจได้ดีขึ้นแล้ว ก็เลยคิดว่า property ชิ้นใหญ่ ๆ หรือแม้แต่ราคาที่ดิน ราคาที่ดินเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาที่ดินมันขึ้นไปสูงมาก สูงจนเกินความเป็นจริงในการทำให้โปรเจกต์มัน feas ได้ในราคาที่คนซื้อได้ ทีนี้ถ้าราคาที่ดินมันไม่มีการปรับให้มัน realistic เนี่ย developer ก็จะขึ้นโครงการใหม่ลำบากมากเลย ถ้าใช้ราคาต้นทุนที่ดินเดิมมาทำเนี่ยก็จะขายไม่ได้อีกเพราะราคาจะแพงไป คือวันนี้ developer เขามองออกแล้วว่า mindset ของคนซื้อวันนี้เนี่ย คนระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้น เขาอาจจะอยากซื้อของแต่เขาจะไม่ซื้อแบบ คือไม่คิดอะไรอ่ะคือสมัยที่มันดีๆ นี่ต้องบอกว่าบางทีไม่ต้องคิดมากเนาะ คือรายได้ยังดีก็ซื้อได้ง่าย ๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ลักษณะของ Product ที่เขาทำออกมาเนี่ยจะไปเกิน cost ก็ไม่ได้ ก็ต้องพยายามปรับให้มันอยู่ใน cost ที่ราคามันขายได้ ก็เลยคิดว่า activity ในปีหน้าจะดีขึ้น แต่การฟื้นตัวจะค่อยเป็นค่อยไป อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้การฟื้นตัวมันเร็วขึ้นแต่เรายังไม่มี
ค่ะ
ก็คือนโยบายของภาครัฐในการที่จะมาช่วยกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์มันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน
ค่ะ
คือตอนนี้รัฐบาลกระตุ้นการใช้จ่ายในระดับ ทั่วๆไปนะคะซึ่งก็ได้ผลดีในการที่เหมือนคนออกมาสเปนเงินอะไรกันมากขึ้นแต่ว่าถ้าจะเจาะจงไปให้ตลาดอสังหาเลยเนี่ยเพิ่งออกมานโยบายเดียวก็คือว่าลดค่าโอนค่า
ค่ะ ค่ะ จดจำนอง
จดจำนองให้กับกลุ่มที่ไม่เกิน3ล้านแต่ปรากฏว่ากลุ่มนั้นเองก็กำลังซื้อไม่มี
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะถ้าไปคุยกับแบงค์เนี่ยแบงค์จะบอกเลยว่ากู้ไม่ผ่านเยอะ
ค่ะ
นะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะออกมาตรการอะไรมากระตุ้นกลุ่มที่กว้างขึ้นไหม
ค่ะ
ที่เขามีกำลังซื้อแล้วอยากซื้อเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าอะไรที่ทำให้เกิดการคุ้มค่า
ค่ะ
แล้วซื้อได้แค่ช่วงนี้เนี่ยแล้วเขามีเงินเย็นอยู่เนี่ยเขาตัดสินใจซื้อแน่นอน
อืม
นะคะก็เลยคิดว่า
ค่ะ
น่าจะออกมาตรการซึ่งมาตรการที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นมาตรการที่ ออกมาในระยะสั้นๆ
ค่ะ
เหมือนกับแค่ช่วงนี้นะ
อืม
ถ้าคุณซื้อไม่เกินเดือนนี้นะ
ค่ะ
คุณจะได้เบเนฟิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยกระตุ้นตลาดให้มากขึ้น
ค่ะ นี่คือมุมมองจากภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มองว่าการมีมาตรการอะไรที่ช่วงเวลาจำกัดโดยเฉพาะไปตรงจุดตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาพอจะมีกำลังอยู่เพียงแต่ว่าขออีกสักนิดนึงที่มาเป็นปัจจัยเร่งให้เขาตัดสินใจได้เนี่ย
ใช่ ใช่
จะช่วยให้ตลาดฟื้นกลับมาได้เร็วกว่าที่เราประเมินเอาไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นภาพรวมเท่านั้นนะคะสำหรับปี 64 ที่เราพูดคุยกับคุณอลิวัสสากันจริงๆแล้วเนี่ยยังมีรายละเอียดปลีกย่อยว่าถ้ามองแล้วปีหน้ายังมีโอกาสอื่นๆอะไรรออยู่การปรับตัวของผู้ประกอบการจะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคงต้องหาโอกาสมาพูดคุยกันในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ถือว่าก็ได้เห็นภาพรวมแล้วนะคะว่าตลอดปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านความยากลำบากยังไงบ้างในตลาดอสังหาแต่เราก็มองโอกาสในปี 64 ที่ตลาดจะกลับมาฟื้นตัวได้ต้องอยู่ที่เงื่อนไขของมาตรการจากภาครัฐด้วยอันนี้เด่นๆเลยที่จะมากระตุ้นตลาดทำให้คนที่เขาพอจะมีกำลังซื้อเนี่ยตัดสินใจได้ไวมากยิ่งขึ้นนี่เป็นภาพรวมกันก่อนแต่ว่าโอกาสหน้าเนี่ยนุ้ยคงต้องมาพูดคุยนะคะแล้วก็ขอข้อมูลถึงรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆที่เราจะเห็นในปี 2564 กับทิศทางตลาดอสังหารวมไปถึงปัจจัยอื่นๆอีกมากมายนะคะที่ผู้ซื้อก็ควรจะรู้นะคะผู้ประกอบการเองก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้เราได้ติดตามกันอีกด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณอลิวัสสามากๆเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TNN Property ค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการอสังหาริมทรัพย์ ไปดูรีวิวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆ รวมถึงดูนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตการอยู่อาศัยของเราให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
พบกันทุกวันอังคาร 14:30 น.ทาง TNN ช่อง 16
ใกล้ปีใหม่ปี 2021 เข้าไปทุกทีแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะ refresh ห้องใหม่หรือจัดมุมเก๋ๆให้กับบ้านของท่าน วันนี้เรามีเทรนด์ใหม่ที่มาอัปเดตกันค่ะ เริ่มกันเลยที่เทรนด์ตกแต่งด้วยวัสดุจากธรรมชาติ คาดการณ์กันว่าจะได้รับความนิยมสูงขึ้นค่ะ ด้วยการทำให้บ้านดูอบอุ่นและมีความเป็นธรรมชาติ วัสดุที่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าน่าจะได้รับความนิยมก็เช่น ไม้แท้ไม่ทาสี เฟอร์นิเจอร์หวาย เซรามิก ผ้าทอ และหินรูปทรงต่างๆ รวมไปถึงรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เช่นภาพนก ใบไม้ ต้นไม้ และดอกไม้เป็นต้นค่ะ ส่วนวัสดุจากโลหะก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันค่ะ เพราะนอกจากจะแข็งแรงทนทานแล้ว ยังให้ความสวยงามสไตล์ชิคๆในแบบ industrial ที่คาดว่าจะกลับมาได้รับความนิยมอีกด้วย ส่วนการใช้ไม้สีอ่อนสไตล์สแกนดิเนเวียนจะเริ่มเห็นการนำมาประยุกต์ใช้กันมากขึ้นค่ะ เพราะการตกแต่งรูปแบบนี้จะทำให้บ้านดูสว่าง อบอุ่นและสวยงามสบายตา การตกแต่งแบบสุดหรูโอ่อ่าอลังการก็เป็นอีกเทรนด์ที่น่าจับตามองค่ะ คาดว่าจะเป็นการตกแต่งแบบผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัย มุ่งเน้นไปที่การจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัว ส่วนการใช้ผนังที่มีลวดลายจะเป็นเทรนด์ที่มาแรงเพราะจะเป็นการเพิ่มลูกเล่นและทำให้ห้องของเรามีบรรยากาศที่เปลี่ยนไปค่ะ มาที่เทรนด์การใช้โทนสีหลากหลายค่ะสีที่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าจะเป็นที่นิยมคือสีฟ้าน้ำทะเลจะเป็นสีที่ให้ความรู้สึกสงบผ่อนคลายสบายใจสีกรมท่าเป็นสีเข้มที่ให้ความหรูหราปนร่วมสมัยสีเทาเป็นสีที่สบายตาช่วยเชื่อมต่อความล้ำความทันสมัยเข้ากับความหรูหราและกลุ่มสีกลางเช่นสีครีมสีน้ำตาลเป็นโทนสีที่ไม่มีวันตกยุคค่ะเพราะจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นน่าอยู่และเป็นกันเองให้กับบ้าน เทรนด์การออกแบบที่ยั่งยืนได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆค่ะปัจจุบันจะพบว่ามีการออกแบบวัสดุและเฟอร์นิเจอร์เพื่อความยั่งยืนมาเป็นทางเลือกมากมาย ส่วนงานคราฟต์หรืองานฝีมือที่นำมาใช้ตกแต่งจะช่วยให้บ้านเราน่าอยู่มากขึ้น และปิดท้ายกันที่เทรนด์ต้นไม้สำหรับปลูกในบ้านกำลังมาแรงมากทีเดียวค่ะซึ่งตอนนี้มีทั้งใบไม้ไม้ดอกไม้กันฝุ่นและไม้มงคลจะได้รับความนิยมอย่างมากและทั้งหมดคือ 9 เทรนด์การตกแต่งบ้านที่มาแรงในปีนี้นะคะใครชอบไอเดียแบบไหนก็อย่าช้าค่ะมาลงมือทำกันได้เลย
และนี่คือทั้งหมดของ TNN Property ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมเราได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเปิดหน้าจอ TNN ช่อง 16 หรือว่าจะรับชมผ่านทาง Facebook TNN Live แล้วก็ทาง YouTube TNN Online ด้วยนะคะ รวมถึงส่งคำแนะนำติชมรายการกันเข้ามาได้ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ ที่นี่คือโครงการอิสระ Resident พระราม 9 เป็นโครงการจากบริษัทชาญอิสระ Development จำกัดมหาชนค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ ระดับ Super Luxury ที่อยู่ใจกลาง CBD แห่งใหม่ของกรุงเทพค่ะ พบกันได้ใหม่อังคารหน้านะคะ สวัสดีค่ะ